สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูเช่นเคยนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องภาษาท่าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะนักตยศัพท์และภาษาท่าคืออะไรเอ่ย แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับโขนละครน,นะนาตยศัพท์คือศัพท์ที่ใช้เรียกท่ารำและเป็นพื้นฐานในการฝึกหัดเพื่อแสดงโขนละครมาดูส่วนมือกันก่อนดีกว่ามือมีสองลักษณะคือการตั้งวงและการจีบการตั้งวงนิ้วทั้งสียกเว้นนิ้วหัวแม่มือเรียงชิดติดกัน นิ้วหัวแม่มือหักเข้าหาฝ่ามือหักข้อมือให้ปลายนิ้วชี้ไปที่หลังแขนการตั้งวงมีระดับต่างๆดังนี้นตั้งวงบนปลายนิ้วอยู่ระดับหางคิว้วตั้งวงกลางปลายนิ้วอยู่ระดับไหล ตั้งวงล่างมืออยู่ระดับหัวเข็งค่าการจีบใช้นิ้วหัวแม่มือจะรดไปที่ข้อแรกของนิ้วชี้นิ้วที่เหลือกรีดออกเป็นรูปพัดหักข้อมือเข้าหาท้องแขนการจีบมีลักษณะดังนี้จีบคว่ำคว่ำม,มือลงจีบหงายหงายมือขึ้น จีบส่งหลังนำมือส่งไปด้านหลังจีบปลกข้างนำมือจีบเข้าหาหางคิ้วจีบปลกหน้ามือจีบเข้าหาหน้าจีบพิเศษคือจีบล้อ,อกแก้วใช้นิ้วกลางและนิ้วหัวแม่มือจะรดกันเป็นวงนิ้วที่เหลือกรีดออกจีบล้อ,อกแก้วสามารถหักข้อมือออกหรือหักข้อมือเข้าก็ได้มาดูส่วนของเท้ากันบ้างดีกว่า เหลื่อมเท้ายืนเท้าชิดติดกันนำเท้าข้างใดข้างหนึ่งเหลื่อมออกมาด้านหน้าประเท้าเปิดปลายเท้าขึ้นส้นเท้ายังคงติดพื้นอยู่และใช้จมูกเท้าตกพื้นเบาๆยกเท้ายกเท้าขึ้นด้านหน้าก้าวเท้าก้าวเท้าไปด้านหน้าให้ส้นเท้าถึงพื้นก่อนกดส้นเท้าด้านหลังขึ้นซอยเท้า ยืนท้าชิดติดกันยกส้นเท้าทั้งสองขึ้นใช้ปลายเทา้าย่ำเท้าแบบทีทีลองมาดูภาษาท่ากันบ้างดีกว่าภาษาท่าคือภาษาทางนาฏศิลป์โดยเคลื่อนไหวร่างกายแสดงออกเป็นท่าทางใช้สื่อสารระหว่างผู้แสดงกับผู้แสดงหรือผู้แสดงกับผู้ชมภาษาท่าใช้แทนคำพูดตัวเรา มือซ้ายจีบหงายที่อกมือขวาเท้าวสะเอวตัวเราเป็นท่าบางังคับที่ต้องใช้มือซ้ายจีบหงายเท่านั้นนะคะเธอมือข้างหนึ่งเก็บนิ้วทั้งห้าตะแชงมือระดับวงกลางมืออีกข้างเท้าวสะเอวไปมือข้างหนึ่งจีบหงายระดับหน้าอกแล้ววาดออกตั้งวงกลางมืออีกข้างเท้าวสะเอวมามือข้างนึ่งตั้งวงกลาง แล้วว่ายมือกลับเข้ามาเก็บนิ้วระดับหน้าอกมืออีกข้างเท้าเสเอวพวกเรามือข้างหนึ่งคว่ำมือระดับเอวม้วนมือเข้าหาลำตัววาดมือออกไปด้านข้างลำตัวมืออีกข้างเท้าเสเอวสวยหลอมือข้างหนึ่งตั้งวงหงายฝ่ามือขึ้นอยู่ระดับหางคิ้วมืออีกข้างตั้งวงส่งไปด้านหน้าปลายนิ้วอยู่ระดับปาก รับขอมือทั้งสองข้างตั้งวงหงายฝ่ามือขึ้นมือข้างหนึ่องอยู่ระดับคิ้วมืออีกข้างเรียงมือลดระดับลงมาเล็กน้อยปัิเสธมือข้างหนึ่งตั้งวงกลางสายปลายนิ้วมือเล็กน้อยมืออีกข้างเท้าสะเอล มือทั้งสองข้างคว่ำมือคว่ำกันระดับหน้าท้องแล้ววาดมือออกแขนตึงข้างลำตัวแบมือขนาดกับพื้นยิ่งใหญ่ส่งเสริมมือทั้งสองข้างตั้งวงกลางแล้วช้อนมือพลิกฝ่ามือหงายขึ้นระดับหางคิ้วภาษาท่าใช้แทนอารมณ์เศร้ามือทั้งสองคว่ำมือคว่ยกันที่หน้าขาก้มหน้าเล็กน้อยร้องไห้ มือซ้ายใช้นิ้วชี้เช็ดน้ำตาทั้งสองข้างมือขวาจีบหงายระดับรูงล่างลองไห้ต้องใช้มือซ้ายเช็ดน้ำตาเท่านั้นนะคะกลัวมือทั้งสองกระดกนิ้วกลางขึ้นเล็กน้อยประสานกันที่หน้าอกแล้วสั่นปลายมือเล็กน้อยรักมือทั้งสองความือคว้ากันที่หน้าอกอายมือซ้ายตั้งวงไว้ที่ข้างแก้มมือขวาจีบส่งหลัง เป็นท่าบังคับที่ต้องใช้มือซ้ายตั้งวงไว้ที่ข้างแก้มเท่านั้นนะคะยิ้มมือซ้ายจีบตะแคงมือให้จีบเข้าหาปากมือขวาท้าสะเอวยิ้มเป็นท่าบังคับที่ต้องใช้มือซ้ายจีบตะแคงมือเท่านั้นนะคะโกรธมือข้างหนึ่งวางฝ่ามือไว้ที่หลังหูแล้วถูมือขึ้นลงครั้งสุดท้ายกระชากมือลงมืออีกข้างเท้าสะเอว ใช้มือซ้ายเท่านั้นคือตัวเราร้องไห้อายและยิ้มเอแล้วนัตยศัพท์และภาษาท่าเกี่ยวข้องอะไรกับขนละครเอ่ยในการแสดงขนละครตัวละครใช้ภาษาท่าในการสื่อสารเรียกว่ารำใช้บทหรือรำตีบท บทโขนละครกล่าวว่าอย่างไรการรำก็จะรำตามความหมายของบทโขนละครถ้าทุกคนเข้าใจภาษาท่าก็จะทราบได้ว่าตัวละครกล่าวว่าอะไรอยู่นั่นเองและนัตยศัพท์คือศัพท์ที่ใช้เรียกท่ารำนำนัตยศัพท์มาประกอบกันจะได้เป็นภาษาท่าที่ใช้ในการแสดงโขนละครนั่นเอง เราลองมาทบทวนนัตยศัพท์และภาษาท่ากันดีกว่าจำกันได้หรือเปล่าลองตอบกันดูนะคะนัตยาศาพยัพท์มือท่านี้ท่าอะไรเอ่ยตั้งวงล่างมาดูท่าต่อไปกันดีกว่าจีบส่งหลังเท้าท่านี้ท่าอะไรคะยกเท้าแล้วท่านี้ล่ะคะก้าวเท้า ไปดูภาษาท่ากันบ้างดีกว่าใช้แทนคำพูดท่าอะไรนะเธอและท่านี้คือท่าสวยหลอ่อใช้แทนอารมณ์ท่าอะไรเอย่ยรักและท่านี้คืออายเป็นยังไงกันบ้างคะตอบได้ทั้งหมดไม่เอย่ย ไม่ยากเกินความสามารถของเราใช่ไหมคะอย่าลืมฝึกนัตยศัพท์และภาษาท่าที่เป็นพื้นฐานการแสดงขบลละครกันด้วยนะคะ